สวัสดีครับ พบกันเป็นประจำกับรายการพระดีเกจิดังกับผมอนุชาทรงศิรินะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่เราได้มีโอกาสมาณสถานธรรมเก่าแก่แห่งนี้ เรามาตามนะรอยธรรมของ พระคณาจารย์ชื่อดังนะทางภาคเหนือครูบาบุญชุ่ม ผมได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าบรรยากาศนะฮะบรรยากาศดีมาก นะร่มรื่นดีนะครับนะทั้งที่วันนี้อากาศเนี่ยนะครับดูจะมีแสงแดดนะแต่ก็ดูร่มรื่นเข้ามาแล้วก็ได้กลิ่นไอของนะความเป็นธรรมชาติ แล้วผมมานั่งอยู่ในนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยนะทางภาคเหนือเขาเรียกวิหาร แต่ทั่วไปเนี่ยเขาเรียกอุโบสถ แล้วอุโบสถหลังนี้เป็นอุโบสถเก่า ซึ่งสร้างในยุคสมัยของท่านครูบาบุญชุ่ม แล้วสร้างสมัยตั้งแต่ท่านเป็นสามเณร ส่วนรายละเอียดเนี่ยนะครับณวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่วัดธรรมประสิทธิ์ บ้านได้ตำบลศรีดอนมูล อำเภอเชียงแสน จังหวัดเชียงรายนะครับนะผม อยู่กับพระมหาภูวรินทร์อิทธ วิชโย นะท่านเป็นเจ้าวาดที่นี่นะครับ วันนี้ท่านเมตตานะให้สัมภาษณ์พูดคุยนะแบบพิเศษนะครับนะก็จะได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของนะสามเณรบุญชุ่มนะในยุคที่ท่านนะดำรง ตำแหน่งนะในการเป็นประธานบูรณะ นะวัดแห่งนี้นะครับนะกราบนมัสการครับพระอาจารย์ฮะ
เจริญพรครับ
นะพระอาจารย์นะ ที่นี่เนี่ยนะ ครูบาบุญชุ่มท่านเคยอยู่มาก่อนฮะ
เมื่อปีพ.ศ. 2519เนี่ยครับ
ครับ
ท่านครูบาพ่อบุญชุ่มเนี่ยได้ บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ จำพรรษาที่วัดแห่งนี้ครับแล้วก็
ครับ
<coughs> ก่อนนั้นเนี่ยครับท่านครูบาก็ เป็นเด็กวัดด้วยเป็นเด็กวัด
ครับ
อยู่ ช่วยงานช่วยอะไรของที่วัดด้วยตั้งแต่ ปี 2517 18 มานะครับแล้วก็ได้ถือบรรพชาเป็นสามเณรเมื่อปีพ.ศ. 2519เนาะแล้วก็ ชาวบ้านที่อยู่บ้านละแวกใกล้ๆเคียงนะครับก็ ท่านครูบาที่ได้บรรพชาเป็นสามเณรแล้วก็เสียงชาวบ้านก็ลือกันก็มีสามเณรตนบุญเนี่ยได้ลงมาเกิดเนาะได้ลงมาเกิดแล้วก็ได้มาบวชเป็นสามเณรอยู่ที่วัดธรรมประสิทธิ์บ้านได้นะครับแล้วก็ชาวบ้านชาวเมืองก็พากันมาไหว้มากราบไหว้บูชาแล้วก็ท่านครูบาเมื่อก่อนเนี่ย
ครับ
ท่านครูบาแกก็จะมี หินอยู่ก้อนหนึ่งเนาะท่านก็ตั้งสัจจะอธิษฐานไว้แล้วก็ เอาหย่อนใส่ในบ่อน้ำไว้
ครับ
ท่านก็บอกว่าเนี่ยถ้าใคร ไม่สบายก็ดี มี ทางเหนือเขาเรียกเหมือนลักษณะเหมือนใจ ทางภาคกลางเขาจะเรียกอะไรโยมคือเหมือน มีความรู้สึกไม่ดีบ้างอะไร
อ๋อไม่สบายใจอะว่างั้นเถอะนะ
ครับ ท่านก็ให้ไปตักน้ำที่บ่อน้ำเขาเรียกบ่อน้ำสัจจาธิฐานเนาะ
ครับ
ครับบ่อน้ำสัจจาธิฐานแล้วก็ ท่านก็ว่าให้ไปเอาน้ำที่ในน้ำบ่อในบ่อน้ำเนี่ย
ครับ
เอามากินมาอาบมาล้างหน้าล้างตานะก็จะได้อยู่ดีสบายอะไรเงี้ยครับก็ ทั้งบ่อน้ำนี่ก็จะอยู่ ข้างกุฏิที่ท่านเคยจำพรรษาอยู่ตอนที่เป็นสามเณรนะครับ
โอ้กุฏิของท่านนี่เป็นกุฏิ ยังไงฮะเรือนไม้เล็ก
ๆครับเมื่อก่อนนะครับเป็นกุฏิไม้
อ๋อ
เป็นกุฏิทรงจตุรมุข
ครับ
หลังเล็กๆเนี่ยครับเพราะเมื่อก่อนท่าน บวชเป็นสามเณรอยู่แล้วก็จะมี
ครับ
เจ้าศรัทธาครับทางเหนือเรียกว่าเจ้าศรัทธาแล้วก็
ครับ
จากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านนะครับที่ประเทศเมียนมานะครับก็มา อุปถัมภ์ในการก่อสร้างให้ตอนนั้นนะครับก็เป็นกุฏิเล็กๆทรงจตุรมุขนะครับแล้วก็
ครับ
พอ ท่านครูบาจำพรรษาที่ได้ประมาณสักสองพรรษาเนาะท่านก็ ชาวบ้านเนี่ยครับก็ชาวบ้านบ้านที่อยู่ได้ยินว่ามีสามเณรตนบุญมาเกิดเนาะก็มาหากันมากราบมาไหว้แล้วท่านครูบาก็แกไม่มีเวลา ในการปฏิบัติธรรมก็ดีนะครับเพราะว่าศรัทธาแกก็มา คือเหมือนมากราบมาไหว้ตลอดความที่ท่านจะได้ ปฏิบัติธรรมมันไม่มีเนาะท่านครูบาแกก็เลยหลีกหนีความวุ่นวายครับเข้าไป
ครับ
ปฏิบัติธรรมที่ วัดพระธาตุนางคอย
อ๋อ
ที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยครับ
ครับ
ตรงที่ พระธาตุดอยเวียงแก้วอะครับใกล้ๆใกล้ๆกันนะครับแล้วก็ พื้นที่ของวัดพระธาตุนางคอยนะครับก็จะ ติดกับฝั่งประเทศเมียนมา
อ๋อ
ครับก็จะมีน้ำก็จะมีแค่น้ำกั้นอยู่อะครับครับแล้วเมื่อก่อนนี่
อ๋อ
การจะข้ามไปข้ามมานี่ก็ ไม่ยุ่งยากด้วยเมื่อก่อนนะครับแล้วก็ท่านก็ ข้ามไปจาริกแสวงบุญ โปรด ชาวบ้านฝั่งประเทศเพื่อนบ้านคือ เมืองพง
ครับ
ครับก็อยู่ติดกันเนี่ยครับท่านก็ ไปโปรดชาวบ้านที่บ้านปากุ๊กเมืองพงบ้างอะไรนะครับก็ ท่านก็ไป จาริกแสวงบุญไปอีกหลายที่ครับก็หลังจากที่ ออกจากที่นี่ไปครับ
อ๋อนะฮะนาครูบาบุญชุ่มนี่ท่านเป็นคนที่นี่เลยใช่ไหม
อ๋อครับเป็นคนบ้านได้เนี่ยครับบ้านดงป่าสักเนี่ยครับก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยครับหลังจากเราเสร็จจากตรงนี้เนาะโยมเนาะเราเดี๋ยวไป ท่านครูบาได้สร้างพระธาตุไว้ตรงที่ ตรงที่
แล้วพระธาตุนี้เรียกพระธาตุอะไร
คุ้มเนาะบ้านก็คือบ้านเกิดที่ท่านครูบาได้ ถือกำเนิดขึ้นแล้วเนาะแล้วก็ตอนนี้นี่ท่านครูบาก็ได้สร้างองค์พระธาตุครอบไว้เนาะตรงที่ท่านเกิดนะครับ
อ๋อ นะครับ พื้นที่เนี่ย ที่วัดนี้พื้นที่เท่าไหร่ฮะ
โดยรวมนะครับ ก็ทั้งหมดมีอยู่ 16 ไร่นะครับ ของ
16 ไร่
พื้นที่วัดเนี่ยครับ
อ๋อ นะฮะ นะ พื้นที่ 16 ไร่นะ หัวใจสำคัญของที่นี่เนี่ยนะฮะ ก็คือวิหาร
ครับ
นะ วิหารหลังนี้ ซึ่งท่านสร้างไว้ ครูบาบุญชุ่มสร้างไว้ตั้งแต่เป็นสามเณรเลยเหรอฮะ
ตอนนั้นเนี่ยพ่อ โยม คือตอนนั้นเนี่ยครับ ปี 2519 เนี่ยครับ ที่ท่านครูบาเป็นสามเณรเนาะ
ครับ
แต่เดิมทีนะครับ อุโบสถหลังนี้เนี่ย ยังทางเหนือเขาว่ายังตอนนั้นเนี่ย ยังตัวของอุโบสถเนี่ยยังเป็นไม้ฟาก ทางเหนือคือไม้ไผ่เขาทุบๆๆๆแล้วก็นะฮะ
อ๋อ <laughs>
แล้วก็ทำเป็นผนังไว้เนาะก็ยังไม่ได้เป็นถาวรวัตถุเหมือนเช่นทุกวันนี้ครับแล้วก็ในส่วนของหลังคาเมื่อก่อนนี้ยังมุงคาอยู่นะเมื่อก่อนนะ
ครับ ครับ อ๋อ ฮะ
แล้วก็เมื่อปี พ.ศ. 2519 เนี่ยครับ ตอนที่ท่านครูบาถือเป็นสามเณรเนี่ยครับ ทางเจ้าภาพก็คือทางเหมือนร้านมิตรอารี
ครับ
ที่เมื่อก่อนเนี่ยได้เข้ามาอุปถัมภ์ แล้วก็ได้ทำพระเหรียญครูบาเหรียญเณรนะครับ เหรียญเณรปี 19 อะครับ
ครับ
นะครับ ได้ออกมาเพื่อให้ชาวบ้านเนี่ยครับ ได้บูชาแล้วก็ระดมทุนกันที่มาช่วยกันสร้างอุโบสถหลังเนี้ยครับ
ครับ
ครับ ก็ได้จากที่เป็นไม้ผนังฟากไม้ หลังคาเป็นมุงคานะครับ ครับ เนาะ เราก็เปลี่ยนมาก็เป็นนะครับ เป็นก่ออิฐถือปูน แล้วก็มุงกระเบื้องเป็นกิจลักษณะ ก็เป็นถาวรวัตถุ
ครับ
มาถึงทุกวันนี้ครับ
อันนี้กี่ปีแล้ว
เริ่มสร้างเนี่ยครับ แต่เดิมเนี่ยครับ เริ่มสร้างตั้งแต่ปี 2517 นะครับ ตอนนั้นเนี่ยครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ยังเป็นไม้ฟาก แล้วก็ยังมุงด้วยหญ้าคาอยู่นะครับเมื่อก่อนนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความที่วัสดุอุปกรณ์ก็หายากเนอะโยมเนาะ เมื่อก่อนนะครับ
ครับ
ก็ชาวบ้านก็ทำหาในส่วนที่หาได้เนาะ แล้วก็อันไหนที่พอมีกำลังเราก็ใช้เป็นไม้แข็งไม้อะไรหน่อยที่มันแข็งแรง
ครับ
หน่อยเนี่ยครับ แล้วก็ปี พ.ศ. 2519 ที่ท่านครูบาได้ถือบรรพชาเป็นสามเณรนะครับ ก็
ครับ
มีศรัทธาชาวบ้าน
ครับ
ที่ต่างๆเนาะ ได้มากราบมาไหว้ท่านครูบาแล้วก็ตอนนั้นนี่ก็มีเงินในการบูรณะ แล้วก็ก่อสร้างขึ้นมาจำนวนหนึ่งเนาะท่านครูบาก็รวมกับชาวบ้านนะ
ครับ
เราก็เลยช่วยกันนะครับ สร้างเป็นวิหารอุโบสถขึ้นมาเนี่ยครับ ก็ทำการแล้วเสร็จจริงๆเนี่ย น่าจะประมาณปี ปี 30 นะครับ เพราะว่าตัดลูกนิมิตปี 34 นะครับ
ฮะ แล้วเห็นนะภาพ จะมีภาพนะพุทธประวัติ มีมหาชาติชาดก
ใช่ ใช่
นะ แล้วก็มีภาพอยู่ภาพหนึ่งที่ทางนะสามเณรด้วยนะ นะ ลงชื่อไว้เลยนะ สามเณร
บุญชุ่ม
บุญชุ่ม
ทาเกง
อ๋อ ท่านแสดงว่าท่านเป็นเจ้าภาพเหรอ
อ๋อครับ เมื่อก่อนเนี่ย ตอนที่ท่านไปจำพรรษาอยู่ที่วัดพระธาตุนางคอยเนี่ย ท่านก็ติดตามมาติดตามดูในการก่อสร้างอยู่ตลอดเนาะ แล้วก็
ครับ
ท่านก็สละทรัพย์ สละเงินส่วนหนึ่งเนี่ยครับ
ครับ
รับเป็นเจ้าภาพรูปภาพที่ติดผนังนะครับ รูปหนึ่งก็คือเป็นรูปที่พระนางสุชาดาถวายข้าวมธุปายาส
อ๋อ
ครับ
ฮะ ฮะ รูป
เป็นวิหารที่ท่านครูบากับชาวบ้านเนี่ยได้เป็นหลังแรกเลยเนาะ ที่ท่านครูบาได้สร้างไว้ตั้งแต่เป็นสามเณรนะครับ
อ๋อ นะฮะ นะ ที่นี่เนี่ยมีอยู่อย่างหนึ่งเนี่ยคือเรื่องของการชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลา เห็นว่ามีตอนแผ่นดินไหวก็ ครับ ทำให้ร้าวด้วย
ร้าว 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 แล้วก็ทั้งส่วนของผนัง
ครับ
หัวเสาเนาะ
ครับ
แล้วก็ โอ้ เสียหาย เสียหายอยู่ แล้วก็เรา หลวงพี่ก็เลยว่า เอ๊ะ ต่อไปวันข้างหน้าเนี่ย มันอาจจะเป็นอันตรายกับคนที่มาใช้
ครับ
ที่มาอยู่ข้างในก็ดีนะครับ เราไม่รู้ว่าอุบัติเหตุมันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะโยมเนาะ
ครับ
ก็เลยว่า เอ๊ะ มันเลยเป็นปฐมบทเนาะ ในการที่มาคิดในการบูรณะ
บูรณะ
ครับ
อือฮึ
ครับ
แล้วจริงๆ เนี่ยนะ พระอาจารย์ก็เลยอยากจะ จริงๆ อยากจะรื้อ
ครับ อยากที่เรา
แล้วทำไม
ครับ แล้วก็ท่านครูบาก็ไม่ให้รื้ออะ เพราะว่าอยากจะเก็บไว้เป็นอนุสรณ์ของท่าน เพราะว่าท่านได้ทำไว้ตั้งแต่เป็นสามเณรอย่างเงี้ยครับ คือด้วยความที่เราคิดว่า เอ๊ะ ถ้าทำใหม่เนี่ย งบประมาณในการก่อสร้างเนี่ย มันน่าจะเซฟกว่าในการที่เราจะต้องมา
มาบูรณะ
อย่างเงี้ยครับ ถ้าบูรณะเนี่ย เราไม่รู้เลยนะว่าโครงสร้างของคนเมื่อก่อนเนี่ยเขาทำ มีเหล็กก็อะไรที่เราไม่รู้อะครับว่ามันจะมีอะไรบ้าง แล้วก็ผ่านกาลเวลามาเป็น 40-50 ปีนะครับ มันก็เสื่อมไปตาม
พูดง่ายๆ ว่ามันจะคงทนหรือเปล่าไม่รู้
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะฮะ แล้วมันก็ต้อง ถ้าทำใหม่เนี่ย
ครับ
มันจะคุ้มกว่า ถ้าพูดกันนะฮะ
ใช่
เออ ประมาณอย่างนั้น
แล้วก็การก่อสร้างเราสามารถรู้อะครับว่าจำนวนเหล็กก็ดี หินปูนทรายอะไรที่เราจะใช้ เราสามารถรู้ได้อย่างเงี้ยครับ แล้วก็อย่างสมัยเมื่อก่อนเราพอมา ณ ตอนนี้นะครับ เราดูสภาพการใช้งานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปูนก็ดี เป็นอิฐก็ที่เราเห็นตอนนี้ครับ คือมันเสื่อม
มันเสื่อม
เสื่อมสภาพ แล้วก็หมดอายุละอย่างเงี้ยครับ แล้วเราก็เลยว่าถ้ามา ณ ตอนนี้เนี่ย ในการที่เราจะสร้างใหม่เนี่ย ถ้าเราสร้างใหม่เนี่ย น่าจะเซฟเรื่องงบประมาณค่าใช้จ่ายกว่าไหมเนี่ยครับ แล้วก็เลยเข้าไปเรียนท่านครูบา
ครับ
ท่านครูบาก็ว่าอยากจะให้เก็บไว้เพื่อเป็นอนุสรณ์สถานให้กับท่าน
อ๋อ
ท่าน คือตอนนั้นเราก็เลยฉุกใจคิดว่า อ่ะ งั้นก็เราไม่รื้อละ เราจะบูรณะให้ทรงเหมือนเดิม ก็คือไม่ปรับปรุงให้มันมากไปกว่านี้ ก็คือยังรักษาตัวโครงสร้าง
โครงสร้างของอาคารไว้
ครับ แล้วก็อันไหนที่ยังเป็นของเดิมเราก็รักษาไว้อยู่ แล้วก็เราก็จะไม่ทำให้มันเกินไปจากนี้ละเนี่ยครับ ก็คือรักษาตัวเดิมไว้ แล้วก็อันไหนที่มันผุมันพังเราก็ซ่อมแซม
ซ่อมแซมไป บูรณะไป
ครับ
นั้นตรงนี้ก็นะ ที่พระอาจารย์เห็นเนี่ยนะ ที่ต้องบูรณะเนี่ย เอาหลักๆ คืออะไรบ้างฮะ
คือช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยครับ เราทางวัดเนี่ยครับ ได้บูรณะในส่วนของหลังคาไปแล้วเนาะโยมเนาะ
หลังคา
ครับ แล้วก็ตอนนี้เนี่ยครับ เราน่าจะได้บูรณะในส่วนของอาคาร ฐานชุกชีพระ
ฐานชุกชีพระ
แล้วก็ตัวองค์พระด้วย
ตัวองค์พระที่ร้าวจากไหล่ลงมา
ครับ จากไหล่ด้วย แล้วก็ด้วยความชื้นนะโยมเนาะ
ความชื้น
ครับ แล้วเพราะว่าที่วัดเนี่ยครับ จะประสบปัญหากับน้ำท่วม
น้ำท่วม
น้ำท่วมครับ เพราะว่าก่อนโยมพ่อจะมานี่นะ
อ่าฮะ
น้ำเพิ่งท่วมไปรอบหนึ่งอะครับ
อ๋อ
ครับ ปีนี้น้ำก็เยอะ
อ๋อ น้ำเยอะ น้ำท่วม
เพราะว่าเราอยู่ทางสุดน้ำนะครับ น้ำก็มาจากต้นน้ำก็จะมาท่วมที่เนี่ยประมาณสัก 2 วันนะครับ
โอ้
ครับ ประมาณ 2 วัน
สูงเยอะไหมฮะ น้ำ แค่เข่า
ครับ
ลึกเลย
ประมาณเข่านะ
ประมาณเข่านะ โอ้
แล้วก็ทุกปีนะครับ เกือบขึ้นมาถึงพื้น ปีที่ผ่านมานี่เกือบถึงพื้น
โอ้
คือพื้นของอุโบสถนะครับ แล้วก็ปีนี้นี่ยังดีหน่อยว่าน้ำไม่ท่วมไม่เยอะ
ท่วมไม่เยอะ
ครับ แต่ว่าด้วยความที่เราทางวัดเนี่ยครับ ได้ถมดินพ่อโยม คือถมดินเนี่ย จากหน้าดินลงไปถึงพื้นเดิมนะครับ เกือบ 2 เมตรนะครับ
ครับ โอ้
ครับ
โอ้ นะฮะ
เพราะว่าวัดมันเหมือนเขาเรียก มันมาเป็นที่ลุ่ม
ที่ลุ่มรับน้ำว่างั้นเถอะ
ใช่ครับ แล้วก็พอเวลาน้ำมานะครับ เมื่อก่อนนี่น้ำเพียงขนาดนี้เท่าเอวเลยนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยครับ
เท่าเอวเลย
เท่าเอวนะครับ
โอ้
เมื่อก่อนตอนเป็นเด็กเนี่ยครับ วัดยังไม่ได้ถมดินขึ้นสูงนะครับ ทางหน้าวัดเนี่ยครับ ถึงขนาดถึงเอวเลยนะครับ
โอ้
น้ำท่วมแต่ละทีนะครับ แล้วก็หลังๆ มาทางชาวบ้านก็เอาดินถมเพื่อปรับพื้นที่ของในวัดนะครับ ก็ทำถนนทำอะไรมันสูงขึ้นมา เราก็ต้องปรับพื้นที่ของวัดนะครับ ให้เท่ากับถนนด้านนอกด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวนี้นี่ก็น้ำก็ท่วมอยู่นะครับ ท่วมก็ไม่สูงเหมือนเมื่อก่อน ครับ
ไม่สูงเหมือน แต่ก็จะดูว่าชื้นๆ นะ
ครับ แต่
ใช่ไหม
ตัวอาคารเนี่ยครับ เราถมดินขึ้น แล้วก็ด้วยความที่เราไม่รู้กับโครงสร้างของตัวอาคารของช่างสมัยเมื่อก่อนนะครับเราเลยจะเห็นว่าตัวอาคารเนี่ยครับ
ครับ
จะดูดความชื้นขึ้น เพราะว่าปูนที่ใช้เนี่ยครับ เป็นปูน น่าจะเป็นปูนเมื่อก่อนช่างเขาตำเองอะเนาะ
ตำเอง
ตำเอง
โอ้ นะฮะ มันก็เลยเหมือนกับว่ามันดูดความชื้นขึ้นมา
ครับ แล้วก็
ก็
แล้วก็ปูน โยม เราเห็นนะครับ ขนาดในตัวอาคารเนี่ยครับ มันไม่โดนฝน ไม่โดนน้ำเหมือนข้างนอกเนาะ ยังผุยังผ่อนออกมา
ก็ผุก่อนนะฮะ
ครับ แล้วก็ปูนเนี่ยครับ ไม่ได้ฉาบหนาเหมือนทุกวันนะครับ ฉาบบางครับ